เรามากันที่กิจกรรม Bike for Mom อีก1สัปดาห์เท่านั้นนะคะก็จะเริ่มต้นขึ้นแล้ว 16 สิงหาคมนี้
ปั่นกัน
ประชาชนในหลายจังหวัดค่ะ ก็มีการซ้อมปั่นจักรยานกันอย่างแข็งขัน ในขณะที่ทางพระราชวังดุสิตในวันนี้นะคะ มีการเตรียมความพร้อมดูความพร้อมของสถานที่ต่างๆ แล้วก็เตรียมวางกำลังรักษาความปลอดภัยค่ะ กิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่นะคะ วันนี้ที่บริเวณลานพระราชวังดุสิตก็มีการเตรียมความพร้อมสำหรับกิจกรรมนี้ค่ะ โดยเฉพาะการเตรียมความพร้อมมาตรการรักษาความปลอดภัย โดยตำรวจจะกระจายกำลังกว่า 3,000 นายทั่วพื้นที่ โดยแบ่งเขตวางกำลัง 21 จุดที่เป็นจุดเสี่ยงอันตราย ขณะเดียวกันนะคะยังมีการเตรียมความพร้อมสำหรับการลำเลียงผู้ป่วย หากเกิดอุบัติเหตุระหว่างกิจกรรม โดยในเวลา 17 นาฬิกาวันนี้ค่ะพลตำรวจโทประวุฒิ ถาวรศิริ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะลงพื้นที่ดูแลความเรียบร้อยด้วย เรามาดูทางฝากประชาชนกันนะคะ ผู้สูงอายุหลายจังหวัดค่ะ นี่ออกมาฟิตซ้อมร่างกายกันด้วยการฝึกปั่นจักรยานระยะทางไกล เพื่อที่จะเตรียมตัวเข้าโครงการนี้ในวันที่ 16 สิงหาคม ที่พิจิตรค่ะ สมาชิกชมรมรถจักรยานอำเภอดงเจริญกว่า 200 คันเลย มาร่วมกันปั่นจักรยาน ซ้อมการระยะทางไปกลับกว่า 27 กิโลเมตร สำหรับการซักซ้อมวันนี้ค่ะ สมาชิกชมรมวัย 75 ปี ซึ่งเป็นผู้ที่มีอายุมากที่สุดของชมรมนะคะ ยืนยันบอกว่าสภาพร่างกายพร้อมเต็มที่ เนื่องจากว่าปกติก็ปั่นจักรยานออกกำลังกายแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้ว ส่วนกลุ่มนักปั่นผู้สูงอายุในจังหวัดยะลาค่ะ ที่นัดรวมตัวกันออกทริปปั่นจักรยานระยะทางไกลกว่า 40 กิโลเมตร และทางขึ้นเนินชัน เพื่อทดสอบสภาพทางร่างกายและจิตใจก่อนที่จะไปร่วมกิจกรรม นอกจากการซ้อมปั่นเพื่อทดสอบสภาพทางร่างกายและจิตใจแล้วนะคะ นักปั่นที่นี่ยังนำรถจักรยานไปตรวจสภาพ เพื่อให้พร้อมสำหรับกิจกรรมที่จะมาถึงด้วย ก็ตรวจเช็คทั้งสภาพร่างกายของตัวเองนะคะ แล้วก็สภาพจักรยานที่ใช้กันด้วยนะคะ
ครับลุงยังไหวนะเขาบอกนะฮะครับ